สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาดูแนวทางลาวพัฒนา สำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันต่อเนาะ สองงวดที่ผ่านมาเราเราก็ปังกันไปแบบ แบบสุดๆไปเลยเนาะก็ตัวเน้นเข้าอย่างงวดที่ผ่านมา เน้นตัวเดียวด้วยเนาะถ้าใครฟังดีๆเนาะ เน้นห้าหกขีดตัวเลขให้ห้าหกอืม เต็มเต็มแม็กเลยนะห้าหกตัวเดียวที่ชอบ มาจริงๆอ่ะ อ้าวสำหรับวันนี้มาดู ตัวเด่น สำหรับวันจันทร์เลขเด่นนะผมให้เด่นสองตัวเหมือนเดิมก็จะเด่นไปที่ หก อ่ะยังชอบหกกันอยู่เนาะหกกับสาม <laughs> แล้วก็ เลขยอดนิยมที่ขาดไม่ได้ สองงวดแล้วเด้อสองงวดแล้วมาครบเลยห้าหกเก้า งวดตะกี้ออกห้าแปดเก้าสองห้าหกเนาะ ห้าหกเก้ามาทั้งสามตัว งวดก่อนก็น่าจะครบนะสามตัวเลย เลขยอดนิยมก็คืออย่า ตอนนี้เขากำลังบ้าเลขสามตัวเนี่ย <laughs> จับมาอีกอีกตัวหนึ่งมาใส่ครบสี่ตัวพอดี นี่นี่ก็ งวดนี้เขาก็น่าจะยังเดินต่อเนาะเลขยอดนิยม ดูจากสูตรแล้วเลขยอดนิยมของเขาสามตัว เอ่อก่อนหน้านั้นห้าหกเก้าเลยจับเจ็ดมาใส่อีกตัวหนึ่งได้สี่ตัวพอดีแต่งวดที่ผ่านมา มันมีสองมาเออที่จริงสองมันก็อยู่ในสูตรนะผมไม่ได้จับก็ยังเสียดายนิดๆนะ ถ้างั้นอาจจะเข้าสามตัวก็ได้นะ <laughs> เสียดายเลขสองผม ผมไม่ให้ราคามันอะ เอาจริงงั้นเลขสองมันมามันมีในสูตรเนาะ ก็ไม่จับก็คือทิ้งอะผมจับเอาเลขที่ เด่นที่สุดนะมันก็คือ เลขห้ากับหก ห้ากับหกก็มาคู่กันเลย นะงวดนี้ห้าหกเก้าจะมาครบทั้งสามตัวปะ เลขยอดนิยมนะ คอยดูคอยลุ้นอ้าวจับเลขใส่ในตารางดีกว่า ขอเรื่องขาตั้งกล้องนิดนึง ขาตั้งกล้องชั่วคราวแต่ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอ่อ สำหรับเดี๋ยวผมขอปิด แฟลชนิดนึงนะโอเคมองเห็นกันปะตัวเลข พอมองเห็นไหม รู้สึกมันจะมืดๆยังไงไม่รู้เนี่ย อ่าลองเปิดนะ <laughs> โอเค เลขในตารางก็จะมีผมให้ตัวแรกตัวแรกตัวแรกนี้ผมจะไม่ค่อยพลาดนะ เข้ามา ตลอดอ่ะ หก สาม แล้วก็มี เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หกตัวนะ ตัวเลขหกตัวงวดที่ผ่านมาผมจับให้แค่ห้าหรือเปล่านะ ห้าก็เข้าไปสามตัวเนาะ งวดนี้ขอเป็นหกก็แล้วกันนะ ขอเป็นหก ตัวเลขมันวนมาเกือบครบแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าจะ ตัดตัวไหนออก <laughs> อันนี้คือเลขในตารางก็ลองลองจับวินดู ถ้าใครชอบ อ่า ตัว เดี๋ยวมาดูตัวเจาะดีกว่านะ ขอเลื่อนนิดนึงนะ อ่ามาดูตัวเจาะ โอเค ตัวเจาะของผมก็จะมีถ้าหกนะผมให้เด่นหกกับสามใช่ปะ หกก็จะมีหกอะไร หกสาม หกเจ็ด ก็ยังไม่ทิ้งอ่ะ <laughs> หกสามหกเจ็ด หกอะไรอีก เก้าหก แล้วก็มีถ้าสามนะ สามมีก็จะเอ่อ ห้าสาม ห้าสามสามเจ็ด เก้าสาม ห้าสามสามเจ็ดเก้าสาม เก้าหนึ่ง แล้วก็ แป๊บหนึ่งตัวเลข เก้าเจ็ด แล้วก็ เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งต่ำอันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขเด่นนะแต่ว่ามันอยู่ในตารางผมจับให้นะ เลขเด่นของผมก็คือหกกับสาม แล้วที่แถมลงไปไม่มีหกกับสามก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งเลข หนึ่งหนึ่งเบิ้ล หวยวันจันทร์ไม่แน่นะ บางครั้งมันออกอาจจะเบิ้ลล่างอ่ะ วันจันทร์รอบก่อนออกอะไรนะหนึ่งหนึ่งเก้าสามหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ลองจับหนึ่งหนึ่งให้ด้วยก็จะมีเก้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดบนล่างเนาะเอามาดูชุดสามตัวกันก่อนเนาะ ขอเลื่อนนิดนึงนะ โอเค ชุดสามตัวก็จะมี หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าหก เจ็ดเก้าหกอ่ะผมให้สี่สี่ชุดเนาะ ก็จะแตกสามตัวตรงมาหลายงวดแล้วนะผม พลาดมา งวด ที่ผ่านมาไม่เบิ้ลห้าห้าเนาะ ถ้ามาห้าห้าหกนี่ก็โอ้โหแตกกระจายเลย ดันมาสองห้าหก ก็พลาดไปอีก อ่ะอันนี้คือชุดสามตัวเนาะ เราเรามาดูชุดเด่นกันก่อนเด้อชุดเด่น ชุดเด่นสองตัวนะ นะ ขอเลื่อนนิดนึงนะอ่ะชุดเด่นสองตัว ตัวแรกปากกาคนละสีอ่ะ ตัวแรกผมให้ไปที่ สังเกตดูตัวแรกที่ผมวงนะ ที่ผมวงกลมให้นะ ตัวแรกอาจจะไม่ค่อยพลาดนะ <laughs> จริง ตัวแรกของผมเน้นให้อ่ะ เออ เก้าหก ถ้าใครดูดีๆคลิปที่ผ่านมานะคลิปที่เข้านะ ส่วนมากตัวแรกของผมนี่ เดินแบบ มาแบบตรงๆมาหลายงวดแล้วนะเก้าหกแล้วก็อะไรอีก ตัวที่เน้น ตัวเลขมันก็ซ้ำ <coughs> ตัวเลขมันก็ซ้ำๆเองเนาะ <coughs> ขออภัยด้วยเด้อ เก้าหกแล้วก็ หกเจ็ด เก้าสาม ห้าสามสักตัวเนาะห้าสาม วันจันทร์ <coughs> สังเกตว่าเลขห้าผมไม่ได้จำให้หรือเปล่าห้าเก้านะโผล่มาทำไง <laughs> เดี๋ยวนะดูในตัวเด่นมีไหมห้าเก้า เก้าเจ็ด หกเก้าหกเจ็ด นะ ตัวเด่นผมจับให้แค่นี้เนาะ หกกับสามโอเค อ่าชุดสามตัวที่เด่นเนาะชุดสามตัวที่เด่นก็จะมี หนึ่งเก้าหก ก็จะมี ห้าเก้าหก ห้าเก้าหก หนึ่งเก้าหกห้าเก้าหก <coughs> เอ่อ แล้วก็หนึ่งเก้าสามนะ อืม นะอันนี้คือชุด ตัวเด่น ก็จะมี หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าหก ตัวเด่นแค่ตัวเดียว ถ้าใครจะ จับวิ่งรูดนะ ก็ อ่ะ มาดูข้างบนก่อน แป๊บหนึ่ง อ่า ผมชอบเลขหกนะงวดนี้ หกกับสามอาจจะมาคู่นะก็ได้เนาะหกเด่นหกรองสามเนาะ ห้าหกเก้ามีสิทธิ์มาทั้งสามตัวเนาะ ห้าหกเก้าเลขยอดนิยม แล้วก็นี่คือเลขในตารางเลขในตารางลองสับดู ผมให้หก เด่นสุด อยู่ตรงกลางนะ หก หกอะไรดี หกห้าออกไปแล้ว หกเก้าหกหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกหนึ่งไม่ได้จับให้นะ นี่ก็เลขในตารางหกนะ ให้หกเด่นสุด <coughs> สุดสามตัว อ่า อันนี้มันกี่ชุดนะชุดสองตัวเก้าชุดเนาะ เก้าชุดที่เด่นที่สุดเนาะ หนึ่งหนึ่งก็ไม่แน่นะอาจจะมาล่างนะ หกผมคิดว่าอาจน่าจะมาบนนะ หกมาบน ผมฝากตัดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะเสียดายมัน เสียดายกลัวไม่ให้แล้วจะมา ซึ่งมันก็มาบ่อยแล้วล่ะ ไม่แน่นะ เสียดายมันก็ฝากห้าเก้าไปพิจารณาอีกชุดหนึ่ง <coughs> ตัวที่เด่นที่สุดนะผมผมยกให้ตัวนี้นะ จะมาปะ ผมฝากชุดเก้าหกไว้ในอ้อมอกแฟนๆด้วยนะ <laughs> แฟน เอฟ ซี เก้าหก ที่เด่นที่สุดเนาะที่ผมมองไว้นะ ก็คิดว่าเลขหกน่าจะมา มัน หกเจ็ด หกห้า มาแล้ว ขอเป็นเก้าหกจะได้ไหมชุดสามตัว สามตัวเด่นผมยกให้ ชุด ห้าเก้าหก ขีดเส้นใต้หน่อยนี่ห้าเก้าหกกับ หนึ่งเก้าหกอ่ะ นี่คือชุดสามตัวนะ หนึ่งเก้าหกกับห้าเก้าหก ลองลงมาเป็นหนึ่งเก้าสามกับเจ็ดเก้าหก ชอบที่สุดคือหนึ่งเก้าหกกับห้าเก้าหก มันเลขหนึ่งอาจจะมาล่างก็คือมาหลักร้อยอ่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าหกสามหนึ่งอะไรประมาณนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าหก เบิ้ลหนึ่งหนึ่งไป ชุดสี่ตัวเนาะ เก้าหก เด่นหกรองสาม ถ้าหกไม่มาก็จะเป็นนี่แหละเก้าสามนี่แหละนี่นี่นี่ เก้าสามตัวรองลงมาจากเก้าหกนะ เก้าหกแล้วก็มาชอบเก้าสาม มากกว่าเนาะ อ่ะ ขอให้ปังต่อเนื่องเนาะ แนวทางหวย ลาวพัฒนางวดนี้ก็นำมาฝาก ประมาณนี้แนวทางลองไปพิจารณากับแอดท่านอื่นดูว่า ตัวเลขมีคล้ายกันหรือเปล่าเนาะ อ่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้โอเคนะนี่ อันนี้คือ อย่าลืมว่าผมให้ตัวเด่นสุดก็คือตัวนี้นะอย่างงวดที่ผ่านมาให้ห้าหกงวดนี้ให้ตัวนี้เก้าหก ก็เด่นสามตัวก็สองชุดหนึ่งเก้าหกกับห้าเก้าหก นะ หนึ่งเก้าสามเป็นตัวรองลงมากับเจ็ดเก้าหก เด่นตัวเดียวคือเลขหกแล้วก็นี่คือเลขยอดนิยมที่มาสองงวดแล้วห้าหกเก้างวดนี้ถ้ามาคู่กันอีก เออมันก็เหลือห้าเก้านี่ห้าเก้าหกถ้ามาสามตัวเลยก็สวยอีกนะ <laughs> ห้าเก้าหก สามห้าเก้าหกนี่เข้าหมดเลยหกเจ็ดเก้าสาม ก็ได้นะ <laughs> ได้ทั้งบนทั้งล่างนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคนนะ สวัสดีครับ